สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า กองทุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการ อยู่ในความดูแลของหน่วยงานใดกไก่สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ขอไข่สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ คอควายกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ งองูสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการตอบคำถามข้อนี้นะครับ ทุกท่านจะต้องไปอ่านเนื้อหาจากพระราชบัญญัติ การจัดการศึกษาสำหรับคนพิการพ.ศ. 2551 แล้วก็ที่แก้ไขเพิ่มเติม 2556 นะครับ จะมีบทบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนส่งเสริมพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการเอาไว้นะครับ แล้วก็จะระบุว่าให้อยู่ในการดูแลของหน่วยงานใดนะครับ เฉลย ข้อนี้ทุกท่านจะต้องตัวเลือกตอบเป็น งองูครับ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จะเป็นหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับกองทุนส่งเสริมพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการ ในกระทรวงศึกษาธิการเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ก็ เป็นคำตอบที่ หาได้จาก บทกฎหมายในพระราชบัญญัติที่นำเสนอไปนะครับ ส่วนข้ออื่นก็จะเป็นตัวเลือกตอบที่ใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าท่านไม่รู้ข้อมูลจริงๆเนี่ยท่านอาจจะตอบผิดได้นะครับ ดังนั้นแนะนำว่าควรไปอ่านพระราชบัญญัติฉบับนั้นนะครับ จะได้เข้าใจบทบาท ของแต่ละองค์กรว่า กองทุนเนี้ยใครเป็นคนที่ดูแลจริงๆนะครับ ก็เอาเป็นเบื้องต้นก็คือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จะเป็นผู้ดูแลในส่วนของกองทุนส่งเสริมพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการนะครับ ไปดู เนื้อหาสักเล็กน้อยครับเนี่ยท่านไปเปิดดูในพระราชบัญญัติการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการพ.ศ. 2551 นะครับ แล้วก็จะอยู่ในส่วนของมาตรา ประมาณหน้าที่ 9 นะครับ หน้าที่ 9 หมวดที่ 3 ครับ มาตรา 21 ให้มีการจัดตั้งกองทุนขึ้นนะครับ กองทุนหนึ่งเรียกว่ากองทุนส่งเสริมพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการอยู่ใน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ก็จะเป็นคนที่ดูแลเกี่ยวกับกองทุนตัวนี้นะครับ ก็ลองไปอ่านดูนะครับ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าอ๋อ กองทุนเนี่ยมันอยู่ในการดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐนั่นเองนะครับ ก็จะมีคณะกรรมการที่คอยดูแลกองทุนนี้อยู่นะครับ รายละเอียดตรงนั้นไปเพิ่มเติมเอาเองนะ สรุปอีกที่หนึ่งนะครับ กองทุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการ อยู่ในการดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐนั่นเองนะครับ ต้องตอบข้อนี้หลายท่านก็ตอบคำถามได้อย่างถูกต้องนะครับ มีเวลาว่างก็อ่านหนังสือเติมเต็มไปเรื่อยๆนะครับ การสอบรอบภายในของครูอาชีวศึกษา น่าจะไม่เกินปีนี้นะครับ จะได้มีการจัดสอบต่อไปนะครับ เจอกันที่คลิปต่อไปนะครับ